ตามติดชีวิตพอสครับมาดูน้องพอสชูดบาสกับพี่กิตเย้ ยิ้มหวานเลย มีพี่พันธ์เป็นคนเก็บลูก มีน้องหมาเป็น ผู้เชียร์ หมาปอม ไม่ใช่ตัวเนี้ยเนี่ยหมาปอม ดูดิครับว่าเขาจะชูดเข้าหรือไม่กางเกงก็ไม่ใส่ เสื้อเหมือนกันเลยฮะเพิ่งตื่นนอนนะครับน้องพอส เบอร์ 7ด้วย อ้าวกลัว <laughs> เอาลูกให้แล้วกลัว <laughs> อ้าว ชุด ดูฮะถึงไหมถึงไหม ถึงไหม นี่ชุดหรือส่งให้ฮะ ดูพี่กิตดูพี่กิตเล่นดูพี่กิตเล่นพี่กิตจะดังให้ดูไป เอ กิตฉายาชูด10 ครั้งเข้า1 ครั้งน้องพอส ชุดไม่เข้าเลย อ้าวพอสตาพอสแล้ว เอาเลยฮะพอส เอาเลย1 2 1 2น่าจะอีกสัก10 ปีฮะ ถึงจะชุดเข้า ไม่เข้า <laughs> น้องบอกไม่เข้า <laughs> มีกดดันมากไม่เข้าเลยฮะตัวนี้ เพราะว่าพ่อไปถ่ายหมาด้วย <laughs> พ่อไปถ่ายหมานั่งดูดีกว่าไหมเนี่ย ตอนนี้ก็มีกองเชียร์คือหมาปอมนะฮะ ไม่รู้มันแอบหรือมันกลัวไม่รู้ฮะหมาแล้วโอ้โหโอ้โหเยอะแยะเลยนะ ซูชินะซูชิ ซูชิไม่ใช่เสื้อสีเขียวนะ ตัว สีขาว พอนั่งปุ๊บมันก็ตามมาหนัดมาอีกแล้ว
ชูชิ
ซูชินะฮะ น้องพันตั้งเอาลุงอามตั้งไว้ว่าซูชินะ
มั่ว
ตั้งไว้แล้ว มาดูพอสต่อ โอ้ย เหนื่อยใจเกงก็ไม่ใส่แพมเพิร์สก็อย่า ไหน พอส นั่งอาปากหวอโอ้โห โอ้ย
ไม่เข้าอีกแล้ว
พี่พันธ์ก็เหมือนกันนะชูดไม่เข้าเลยครับตอนนี้เอาเริ่ม
นี่เข้าเลย
โอ้โหเข้าแล้วครับโอ้ ฉายา โยน10 ครั้งเข้า1 ครั้งตอนนี้ก็ มีหมาน้อยเป็นกำลังใจเชียร์ พอสโยน ชุด โอ้ ต้องรอสัก2 ขวบ อ๋อ2 ขวบเลยแล้วฮะ <laughs> ต้องรอสัก10 ขวบถึงจะมีแรงเหมือนพี่พันธุ์พี่พันธุ์อายุเท่าไหร่แล้วนะ9 ตัวเท่าลูกหมา พี่กิตล่ะ12พี่กิตตัวใหญ่กว่านะ พี่พันธุ์สงสัยจะเท่าป้าปานะดูแล้ว <laughs> ต้องซื้อนมให้กินพี่พอสล่ะ พี่พอสก็ อ้าวไป อะไรเนี่ย โอ้แย่งบอลกันแล้วครับโอเคครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะดู น้องพอสชูดบาสแล้วก็ ชูดไม่ได้นะ พอส bye bye หน่อยลูกจบคลิป จบคลิป จบคลิปอ่ะ bye bye ก่อน bye bye ก่อนเร็ว bye bye ก่อนจบคลิปสวัสดีครับด้วย สวัสดีครับเร็ว โอเคครับให้พี่กิต bye bye ก็ได้ พี่กิต bye bye จบคลิปนะครับพัน bye bye พันบอก โอเค โอเคจบคลิปเพียงเท่านี้ครับไม่มีอะไรครับคลิปนี้ เอายิ้มหวานได้ยิ้มหวานกันก็ได้ยิ้มหวานยิ้มหวานโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่เลยฮะโอเคครับ ครับก็ใส่รองเท้า จะออกจากบ้านแล้วครับตอนนี้ <laughs> ไม่ชงไม่ชูดแล้ว มานี่มา ครับก็เบื้องหลังไม่มีอะไรนะครับ นึกว่าลูกจะออกจากบ้านพอดีล็อกเอาไว้นะฮะ ติดกับถนนใหญ่ก็อันตรายอยู่นะฮะตอนนี้พอสมา โอเคครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ฮะ